อยากได้วิธีแชร์โลเคชันให้เพื่อนใน ไลน์ ค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ทักถามกันเข้ามานะคะ และเพื่อนๆท่านไหนที่ยังทำไม่เป็นค่ะ สามารถตามเข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ
ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปในการตั้งค่าค่ะ จากนั้นเลื่อนขึ้นค่ะ มาเลือกหัวข้อตำแหน่งค่ะ จากนั้นมาแตะตรงคำว่า ไลน์ ค่ะ และมาถึงตรงนี้นะคะ ให้แตะเข้าไปตรงคำว่าสิทธิ์ค่ะ บางเครื่องอาจจะเป็นหัวข้ออนุญาตการใช้แอปนะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะ มาถึงตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปตรงคำว่าตำแหน่งค่ะ มาถึงตรงนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ได้เปิดตรงคำว่าอนุญาตขณะมีการใช้แอปเท่านั้น ให้มาแตะตรงนี้นะคะ เพราะถ้าหากว่าเราค่ะไม่แตะตรงนี้อนุญาตขณะมีการใช้แอปเท่านั้น เราจะไม่สามารถแชร์โลเคชันไลน์ให้เพื่อนของเราได้นะคะ พอเพื่อนๆแตะเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆถอยออกมาได้เลยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆแตะเข้าไปในไลน์ค่ะ และมาแตะเลือกชื่อเพื่อนของเราค่ะ ที่เราค่ะอยากจะแชร์โลเคชันให้นะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นมาแตะตรงรูปเครื่องหมายบวกค่ะ และมาเลือกนะคะ ตำแหน่งที่ตั้งค่ะ และมาถึงตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถแตะตรงคำว่าแชร์ได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆสามารถถอยกลับออกมาได้เลยค่ะ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆสามารถนำวิธีนี้ไปลองใช้กันดูค่ะ ได้ผลยังไงติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ